สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกๆท่านสำหรับคลิปนี้กับผมจะขอนำข้อมูลและความรู้ดีๆซึ่งเป็นหลักในการปฏิบัติหรืออาจจะเรียกได้ว่าเป็นประเพณีนิยมที่พี่น้องชาวอีสานถือปฏิบัติสืบต่อกันมาตั้งแต่ครั้งบรรพบุรุษนั่นก็คือฮีตสิบสองคองสิบสี่ในคลิปนี้ผมจะขอนำข้อมูลคำว่าฮีตสิบสองซึ่งน้องๆลูกๆหลานๆคนรุ่นใหม่อาจจะยัง ไม่รู้จักประวัติความเป็นมาของคำว่าฮีตสิบสองคืออะไรมีการปฏิบัติอย่างไรซึ่งในคลิปนี้ทุกท่านที่รับชมรับฟังจะได้ทราบว่าการปฏิบัติในแต่ละเดือนของชาวอีสานของเรามีการปฏิบัติและวิถีชีวิตเป็นอย่างไรสอดคล้องกับพระพุทธศาสนาและความเชื่อเรื่องการทำบุญพูดผีวิญญาณแบบไหนมีการปฏิบัติจนสามารถกลายมาเป็นเอกลักษณ์ประจำท้องถิ่นเลยก็ว่าได้ฮีตสิบสองหมายถึงประเพณีทั้งสิบสองเดือนที่เกี่ยวเนื่องกับหลักการทางพระพุทธศาสนาความเชื่อและการดำรงชีวิตทางเกษตรกรรมซึ่งชาวอีสานยึดถือปฏิบัติกันมานานและมีแนวปฏิบัติที่แตกต่างกันออกไปในแต่ละเดือนเพื่อให้เกิดสิริมงคลในการดำเนินชีวิตหรือจะเรียกแบบท้องถิ่นว่างานบุญ โดยพี่น้องชาวอีสานเราให้ความสำคัญกับประเพณีฮีตสิบสองเป็นอย่างมากและยึดถือปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอมาตลอดโดยจะมีผู้เฒ่าผู้แก่พ่อแม่ปู่ย่าตายายในพื้นที่ท้องถิ่นนั้นๆพาปฏิบัติสืบต่อกันมาจนกลายเป็นประเพณีส่วนคำว่าสิบสองคือประเพณีที่ปฏิบัติตามเดือนทางจันทรคติทั้งสิบสองเดือนนั่นเอง ฮีตที่หนึ่งคือเดือนอ้ายเรียกว่าการทำบุญเข้ากรรม เป็นพิธีกรรมที่พระภิกษุจะหาทางออกจากอาบัติหรือปลงอาบัติซึ่งพระภิกษุจะเป็นผู้ประกอบพิธีโดยการเข้าอยู่ในเขตจำกัดแล้วรักษากายชำระจิตใจให้บริสุทธิ์พร้อมทั้งถือว่าเป็นการเข้ากรรมเพื่อทดแทนพระคุณของมารดาเพราะว่าชาวอีสานเราเมื่อคลอดบุตรมารดาจะต้องมีการอยู่กรรมหรืออยู่ไฟบางท้องถิ่น อาจจะเรียกการเข้ากรรมนี้ว่าการเข้าปริวาสกรรมโดยจะใช้ระยะเวลาทั้งสิ้นเก้าคืนปัจจุบันการทำบุญเข้ากรรม จะนิยมทำที่วัดโดยจะมีการกำหนดวันทำบุญเข้ากรรมตามความพร้อมของแต่ละท้องที่ หรือท้องถิ่นนั้นๆคำว่าเดือนอ้ายจะเรียกช่วงปลายเดือนของเดือนธันวาคม นับเป็นเดือนอ้ายเดือนที่สองก็คือเดือนยี่ ฮีตต่อมาฮีตที่สอง เดือนยี่ บุญคูณลาน จะกระทำหลังจากนวดข้าว หรือฤดูเก็บเกี่ยวเสร็จสิ้นแล้ว ซึ่งในสมัยก่อน ชาวบ้านจะกองเมล็ดข้าวไว้ในลานนวดข้าว ซึ่งจะกองเมล็ดข้าวเป็นรูปกลวยคว่ำ หรือชาวบ้านนี้จะนิยมเรียกว่ากุ้มข้าว ก่อนที่จะนำข้าวขึ้นเก็บไว้ในยุ้งฉาง การทำบุญคูณลานนี้ ชาวบ้านจะทำบุญขวัญข้าว โดยการนิมนต์พระสงฆ์มาเจริญพระพุทธมนต์ในตอนเย็น และถวายภัตตาหาร จะมีการเลี้ยงอาหารเพื่อนบ้านที่มาร่วมพิธี ต่อจากนั้นจึงจะนำน้ำมนต์ไปพรมที่กองข้าวที่เตรียมเอาไว้ และในนาข้าวที่เก็บเกี่ยวเสร็จ เพื่อให้เจ้าของนาได้อยู่อย่างผาสุก มีฝนตกตามฤดูกาล ในปีต่อไปข้าวกล้าในนาก็จะงอกงาม และได้ผลผลิตดี เสร็จจากนั้นค่อยเอาขึ้นยุ้งฉาง เจ้าของนาบางคนอาจจะประกอบพิธีสู่ขวัญเล้าหรือยุ้งฉางพร้อมกันเลยก็ได้ ซึ่งในสมัยนี้การทำบุญคูณลานอาจจะไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่นัก เนื่องจากเป็นยุคสมัยใหม่ มีการใช้เครื่องจักรกลเข้ามาทดแทน ฮีตที่สาม เดือนสามบุญข้าวจี่ จะเกิดขึ้นตรงกับช่วงเทศกาลวันมาฆบูชา โดยชาวบ้านจะนำข้าวเหนียวที่นึ่งสุกแล้ว มาปั้นเป็นก้อนให้มีขนาดเท่าประมาณไข่เป็ดฟองใหญ่นำไปทาเกลือแล้วเอาไม้เสียบ ย่างไฟจนเหลืองกลายเป็นข้าวจี่ แล้วจะนำไปถวายพระในวันรุ่งขึ้น ก่อนที่จะถวายพระเมื่อพระสงฆ์สวดมนต์เสร็จแล้ว ก็ทำการตักบาตรด้วยข้าวจี่ร่วมกัน ปัจจุบันได้รวมบุญวันมาฆบูชาไว้ในบุญข้าวจี่ด้วย ฮีตที่สี่ เดือนสี่ บุญผะเหวด หรือบุญมหาชาติ การทำบุญผะเหวดเป็นการประสานความร่วมมือระหว่างหมู่บ้านในละแวกเดียวกัน หรือหมู่บ้านที่อยู่ใกล้เคียง เพื่อร่วมงานหรือกิจกรรมด้วยกัน การทำบุญผะเหวดเป็นการนิมนต์พระอุปคุตมาประดิษฐานไว้ที่หอพระอุปคุตในตอนเช้า ในตอนบ่ายก็จะมีพิธีอัญเชิญพระเวสสันดร หรือที่เรียกกันว่าแห่พระเวส และพระนางมัทรีเข้าวัด ตกช่วงค่ำก็จะนิมนต์พระสงฆ์สวดเจริญพระพุทธมนต์ ตกกลางคืนก็จะเทศสอนเรื่องพระมาลัยไปเยี่ยมชมนรก ต่อจากนั้นจึงจะเทศสังกาสบุญพระเวทจะจัดขึ้นสองวัน โดยในวันที่สองจะมีการเทศมหาชาติตลอดทั้งวัน บุญพระเวทเป็นประเพณีที่สืบต่อกันมา มีความเชื่อว่าการเทศมหาชาตินั้น จะต้องเทศให้จบทั้งสิ้น สิบสามกันภายในวันเดียว จึงจะได้อานิสงส์มาก โดยบางท้องถิ่นก็จะมีการแห่ข้าวพันก้อน ก่อนที่จะฟังเทศมหาชาติด้วย โดยพิธีแห่ข้าวพันก้อนก็จะเริ่มขึ้นตั้งแต่เช้ามืดของวันที่สอง โดยจะมีผู้นำพากระทำพิธี แต่งชุดขาวแล้วแห่ข้าวไปตามซุ้มธงทิว จำนวนแปดทิศรอบโบสถ์ โดยจะเดินเวียนรอบโบสถ์ทั้งหมดสามรอบ ฮีตที่ห้า บุญสงกรานต์เป็นการทำบุญเฉลิมฉลองปีใหม่ตามคติโบราณ ซึ่งจะจัดให้มีขึ้นพร้อมกันทั่วประเทศ โดยการทำบุญสงกรานต์ในวันที่ สิบสาม และ สิบสี่ เมษายน กิจกรรมหลักของบุญสงกรานต์คือการสรงน้ำพระพุทธรูปที่วัด สรงน้ำคนเฒ่าคนแก่ในชุมชน มีหนุ่มสาวออกมาเล่นน้ำ สาดน้ำกัน หรือนิยมเรียกว่าไปเนา มีกิจกรรมขนทรายเข้าวัด ก่อพระเจดีย์ทราย บูชาพระเจดีย์ทราย และแห่ข้าวพันก้อน โดยบางพื้นที่มีการทำบุญสงกรานต์เพียงสามวัน คือวันที่ สิบสาม ถึง สิบห้า เมษายน แต่ในส่วนของชนบท สมัยโบราณจะมีการจัดให้มีการสรงน้ำพระพุทธรูปต่อออกไปอีก จนถึงวันเพ็ญเดือนหก จากนั้นจึงจะเสร็จสิ้นพิธีสงกรานต์ และก่อนที่พิธีสงกรานต์จะเสร็จสิ้นลง ชาวบ้านจะทำพิธีแห่ดอกไม้รอบบ้าน ก่อพระเจดีย์ทรายไว้บริเวณทางสามแพร่งรอบๆหมู่บ้าน โดยพิธีกรรมที่กล่าวมานี้เรียกว่าค้ำโพค้ำไฮ และจะปักธงเฉลียงไว้ตามกองทรายอีกด้วย ฮีตที่หกเดือนหก บุญบั้งไฟ บุญบั้งไฟเชื่อกันว่าเป็นพิธีกรรมขอฝนจากพญาแถน ซึ่งเป็นความเชื่อของท้องถิ่นอีสาน โดยจะทำพิธีบูชาอารักษ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในชุมชน หรือศาลหลักเมือง เพื่อให้ฝนตกต้องตามฤดูกาล ให้ชาวบ้านได้ทำนาอย่างเต็มที่ ประชาชนอยู่เย็นเป็นสุข โดยกิจกรรมหลักของบุญบั้งไฟ ก็จะมีการแห่บั้งไฟ การประกวดและแข่งขันบั้งไฟ มีการละเล่นกองตุ้ม การเสงกองกิ่ง การสรงน้ำพระภิกษุสามเณรที่เห็นว่าเป็นผู้มีคุณธรรม มีการบวชนาค ซึ่งในวันสุดท้ายจะเป็นการจุดบั้งไฟ หรือมีมหรสพแสดงดนตรีด้วย บางพื้นที่การทำบุญบั้งไฟอาจจะจัดขึ้นทุกๆสามปี โดยปีใดหากไม่ได้ทำบุญบั้งไฟ ก็จะจัดทำบุญเดือนหก คือบุญวันวิสาขบูชาทดแทน